นี่นะคะ ปักแจกันไว้ที่โต๊ะกับข้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ้าว เรามีปลาหมึกทอดด้วยนี่นะปลาหมึกจาก
สวัสดีค่ะ
นะสินค้าของมนโอมโฮมซับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมอ้าวน่ากินทอดกรอบ
จะได้เดี๋ยวนี้หมามันมันติดอะไรนะติดเท้าติดสปริงเตอร์กระโดดปลิ้ว
โอ้ยนี่แม่มึงหัว
เออย่าถ่ายคลิปแล้วยังถ่ายแล้ว
ตายอยู่ แต่ไม่เป็นไรหรอก
ค่อยก็ถ่ายเหมือนกัน คำอุทานมันไม่ได้เกี่ยวกัน
ทานไม่ได้เกี่ยวอะไร หัวระเบิด ผู้ชายดีจะว่าโอ๊ยตายละ
ผู้ไทยได้ดิ
โอ๊ย เอาคือแบบนี้ ไข่ชัดบวกป้าตะบันชัด เตรียมค่ะ ป้าตะบันเปลือกมันออกอยู่ไหนเนาะ ป้าตะบัน
นะ
เปลือกไม่เอาออกใช่ไหม
ต้องหรอกวันนั้นเอาเปลือกออกไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยว่ะ
ไม่อร่อย
มันแก่โพดได้ไงมันแข็งเนาะ
นะ ไหน เสือดูย่าปอกบอกเสือ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องนิวนะคะหลังจากที่เราไปซื้อของมานะคะเราก็
อย่าอย่าปอกแบบนี้
ปอกไปไหน จะมาทำเมนูอะไรทุกคน ปอกไปเลยจ้ะ มีชะอม
เอานี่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 
โอ้เอาให้อันนี้ไม่ให้
ย่าเอาลึกมั่งหมามั่งลึกมั่งหนามั่งแนว
รู้แล้ว ตำน้ำพริกกะปิด้วย กะปิเราก็มีแล้ว
นั่นแหละแบบนั้นเลยย่าเอาเอาแบบเปลือกมันติดมั่งเลย
อืม
นั่นแหละแบบนั้นแหละ นั่นแหละแบบนั้นแหละอร่อย
แบบนั้นแหละ ผงโรยสักเล็กน้อย มื้อเช้าของเราตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะทุกคนกว่าเราจะทำเสร็จก็จะประมาณสิบโมง
โอ้พอมือเดียว ต้องกินเยอะ ยายยายปุ๊
ยาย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 มันกินได้ไหมยายนะ ยายยายยาย กินได้เด็ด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 เอาไปนั่นเลยปุ๊ เด็ดเด็ดแล้วใครจะหั่น หั่นแล้วเลย กลับมาเก็บมาจากบ้านอืมลูกเต่ากันนะ จะเอาแค่นี้พอ เราต้องเติมพลังก่อนลุยงานนะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อะไรต่อ ตำน้ำพริกกะปิเข้านะใครไหม น้ำไม่บุก
เสื้อสองคนไม่เห็นเสื้อกันฝน
อะไรนี่ อันนี้กระทะทอดอะไร ทอดปลาหมึก ทอดไข่ได้ไหม ได้ไม่ไม่ได้มันมันอะไรมันเหม็นแล้วทิ้งเลยมันมันอะไรแค่
นี่มันจะได้กินปลาหมึกเนี่ยมันจะได้กินปลาหมึกใช่ไหมเราต้องเทออกใช่ไหม
เอาเทออกเทเทออกแล้วนี่เทเสร็จนี้ก็ได้เนี่ยนะย่าไปที่ เทเลย อืม เทเลยให้ย่าไปเอาไปเทให้ โอ้โหเดือดเร็วมาก แต่มันก็ร้อนเร็วด้วย ข้าตักอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยตาย โอเคสามารถรับประทานได้ ไฟน้อยๆไข่ ไข่มัน ก้มลง ก้มลงนะคะ เอาขาไป จะได้ทอด เอาแค่น้ำมันออก นี่นะ อันนี้เขาจะตั้งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวบอบอใครเห็น ให้ย่อลงก็ได้
แค่ต้องใช้กองหลัง
มันกล้องหลังเขาจะได้ต่อเขาไม่อยากต่อได้ละ นี่ละพอแต่หัวมันบักขาดก็เอาเลย นะ นี่ละนะได้ โอเค พร้อม ได้นะ ล้างจานก่อนนะคะ โอ้ไม่ต้องเป็นอะไรน้ำมัน เห็นที่บ่ซื้อ
ทำรสชาติต้องนั่งยองๆนะคะนั่งตรง
นายเครื่องย่อยอยู่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละถ่าย
โอ้ยมันจะเห็นอะไรมันก็เห็นหม้อสองใบนั่นแหละ ก็ตั้งสูงซะขนาดนั้นโอ้คุณพงสุดา
ไม่ว่าให้ลุงให้หน่อยมันมันขึ้นมืดมันฟ้าบนสิ
หนึ่งสอง กลับจากตลาดนะครับเราก็ มาแอบส่องสามแม่ครัวโอ้สโลแกนมันปลากระป๋องเลย เช้านี้ตอนสายๆแล้วนะคุณผู้ชม ก็ฝากให้กำลังใจนะพวกเราที่อยู่ที่นาที่อยู่เข้านาในวันนี้ด้วยนะครับผมนะ
ยังไม่ได้กินยาความดันเลย
ต้องต้องค่อยหอม
มีเวลาถึง
ถ่ายไว้นั่นแหละไว้ใกล้ๆอย่างนี้
มองไม่เห็น มีเวลาถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะในการที่จะนำคลิป ให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันติดตามให้กำลังใจนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมนะฝากผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะครับผมนะใหม่ล่าสุดตอนนี้เราก็มีแล้วนะฮะ ปลาหมึก เจาะตาปลาหมึกแพปลาหมึกผ่ากลางนะฮะรวมถึง ปลาริวกิว
แล้วก็ปลาริวกิว
แล้วก็กุ้งแห้งนะ น่ารับประทานทุกเมนูนะครับหนึ่งเก้าเก้าส่งฟรีถึงบ้าน
ไปต่อเลยนะ
ไม่มีค่าขนส่งนะ
ต่อเดี๋ยวค่อยจะเก็บแล้ว
ห่อเดียวก็ส่งให้นะครับ อันนั้นอะไรอะไรไข่อะไรไข่เจียวชะอม
ไข่เจียวชะอมไหม
ไข่กี่ฟอง
ไข่สาม
ไข่สามฟองชะอมหนึ่งหนึ่งกรัม ทางนี้ก็ จัดแจงล้าง
จะล้าง
อืมทางโน้นก็น่าจะผัดบวบ
แบ่งแบ่งเราเราแบ่งหน้าที่กันเราแบ่งหน้าที่กัน
นะผัดบวบนะฮะคุณผู้ชมนะ
แบ่งหน้าที่กันอะไรด้วยนี่แหละล้าง ช่วยกัน จะเร็ว
ก็ฝากช่วยกันติดตามให้กำลังใจนะอยู่กับพวกเราอย่างน้อยสักห้านาทีก็ยังดีนะครับ
ค่ะ
ไข่เจียวชะอมไหม
เฮ้ยหอมอยู่โอเคอยู่ ไหนจานอยู่ไหน โอ้
ไงพี่น้อย
สีเหลืองกรอบเหลืองทองน่ารับประทาน อ่ะมาดูตรงนี้ใกล้ๆหน่อยสิ ตรงนี้ห้าช่องหน่อยมาดูตรงนี้หน่อย ความลงนิดนึงงอลงงอลงอีกนิดนึงมองไม่เห็น
เกินว่า เกินไป โอเค
ต่อไปก็จะเป็นการผัดบวบใส่หมูคุณผู้ชม
หอมหอมชะอม
หอมเนาะไข่เจียวชะอมเวรี่น่ารับประทาน
เออหอมมากเลยชะอมเก็บมาจากบ้านลุงเต่าเมื่อวาน
เอาเหรอ
อืมเก็บมาจากบ้านลุงเต่าเมื่อวานยับเข้าไป
อื
อร่อยมาก
ม
อืม
ทีนี้
นี่
ไปบ้าน
นะ
ไหนทางไหนกัน ไปบ้านเรา
อันนั้นคือจะใส่อะไรน่ะ
นี่นะคะ
ฮะ
สูตร สูตรป้าท้ายบ้านก็คือตั้งน้ำมัน
อ๋อเอาเครื่องปรุงมารวมกัน
แล้วก็ปรุงรวมกัน ไม่ต้องไปหยอดทีละอย่าง ไม่ต้องหยอดทีละอย่าง
อ๋อผสมเครื่องปรุงที่เราคิดว่าเราจะใส่ให้เกิดความแซ่บความอร่อยลงไป
กระเทียม
คนโคเลโคเลรวมกันไว้ในถ้วยเลย อืม
ต้องเคาะกระทะให้ดังใช่ไหมถึงจะอร่อย
ยิ่งดังยิ่งอร่อย
หมู ไป
ไฟแรงๆ
ใส่หมูลงไปหลังจากใส่กระเทียมเนาะ
กระลงทรงเซง
แล้วก็นี่นะฮะที่ผสมเอาไว้นะฮะ อืมกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
ล้างเลยใช่ไหมโอ้นี่แล้วแต่พร้อม
บวบ ขยับขยับ ขยับขยับขยับ
เออ
ใส่โลดผัดลงใกล้กันแล้วแหละ
อะไรอ่ะ
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง
อ้าวเหรอ
เก็บที่ศาลาที่ดาเศรษฐีเห็ดพึ่งน้อย
มีเห็ดพึ่งน้อยด้วย
ใส่น้ำไปหน่อยนึงทำให้บวบมันยุ่ย
อ๋อมันจะได้นุ่มไวป่ะ
อ่าจะได้นุ่มมันจะได้ยุ่ยมันจะได้นี่
อืมเพราะรู้สึกว่าบวบมันจะสวนิดหนึ่งนะฮะ
ผัดเอานาน
ปิดไฟไว้ก่อนครับ
ปิดไฟไปก่อน
ปิดฝาไว้ก่อน
ปั๊บ
หนึ่งสามสอง ให้ทุกสิไปเปื่อยหน่อยเด้อ
ลืมใส่นั่นเนาะผักแครอทนะ
เออ
อ๋อจะได้จะได้มีสีสันอ่
เอาแครอทมันก็จะเป็นสีสัน
เอาใส่ไหม
า
ไม่ต้องไม่ต้อง
สต๊อป ไม่ไม่ทันบ่
ไม่ทันมันต้องใส่ใส่ก่อนด้วยแหละแครอทมันสุกช้ากว่า
เอาไว้รอบหน้า ลืม
มาส่องใกล้ๆแม่
ใกล้แน่ บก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  อืมอย่างเดือดเดือดเดือดมาก
อ๋อ
อ่ะของค่อย